สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family นะคะ วันนี้เราก็พาน้องทวีโชคนะคะ มาฉีดยานะคะ กับคุณหมอลงกรนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทวีโชคนะคะ ตูดจะโดนเข็มครับ มาดูแล้วก็มาให้กำลังใจอ้วนกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า มาให้กำลังใจอ้วนกันนะคะ อ้วนจะกลัวหรือเปล่าเนาะ อ้วนจะกลัวไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรีบเดินจัง คิวเรานั่นแหละคิวแรกเลย ไปเลย นี่นะคะ ไปเยวไปเยวคุณหมอรออยู่นู่นนะคะ คุณหมอรอจิ้มตูดแล้ว เอากล้วยให้กินแน่จ้าจ้านั่นล่ะ จ้าเอากล้วยให้กินแน่ เอ้ยเก่งจังเลย เก่งครับเก่งครับไม่กลัวด้วยอู้เด็กน้อยเก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่ มานะคะ ฉีดยาให้เด็กๆนะคะ เดินทางมาไกลเลยนะคะ จากกรุงเทพเลยนะคะผม เห็นกล้วยเห็นกล้วยอยู่นั่น <laughs> กล้วยทางกล้วยบ่ค่อยสุกกันจังซี่ล่ะ <laughs> จ้า จ้า เดี๋ยวแม่ควานนะคะก็จะไปรับยานะคะ ให้เด็กอ้วนนะคะ ก็จะพาพี่ตะวันนะคะ พี่น้ำทิพย์มาฉีดด้วยนะคะ คุณหมอก็มาฉีดนะคะ ที่ในศูนย์คชศึกษานะคะ ก็มีน้องช้างนะคะ หลายๆเชือกนะคะ ที่มารอคิวกันเหมือนกันนะคะ โอ้มาฉีดยานะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ เขามาเขามาเที่ยวนะคะอ้วนได้ติ๊บด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะอุ้ยมาฉีดยาก็ได้ค่าขนมด้วยนะคะ เก่งมาก เก่งมากนะคะ <laughs> แม่แม่ดูนะคะ มาฉีดยาแค่นี้ก็มี นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เมตตานะคะ โอ้ <laughs> อาอ้วน เก็บสิลูก แล้วเข้าโรงเรียนยังไง เด็กก็ไม่กล้าให้นะคะ นี่นะคะ เก็บติ๊บเป็นแล้ว เก็บติ๊บเป็นแล้ว เออ เก่งไหมครับผมเก่งไหมครับ นี่นะคะ ทักทายนะคะ ทักทายนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่นะคะ ที่คุณหมอลงกรนะคะ มาฉีดเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอคอยนะคะ หอชมชมวิวนะคะ หรือหอชมดาวที่เขาเรียกกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานลานวัฒนธรรมนะคะ ลานแสดงใหญ่นะคะ จะใช้ในงานจัดงานใหญ่ ๆ นะคะเขาจะจัดกันตรงนี้นะคะ บุญกฐินนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็มาจัดกันตรงนี้นะคะ นี่ก็ตรงนี้นะคะ ก็องค์พระพิฆเนศนะคะ ถัดจากตรงนั้นไปนะคะ ก็จะเป็นลานแสดงนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ของศูนย์คชศึกษานะคะเขาทำใหม่แล้วนะคะ ก็สวยงามมากนะคะอุ้ยดูค่ะดูค่ะดูค่ะ <laughs> อ้วนก็ไม่กลัวใครเลยดูค่ะ เข้าได้ทุกคนนะคะ น้องๆนะคะ เด็กๆนะคะ เข้าหาอ้วนได้หมดนะคะเพราะอ้วนเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยเด็กน้อยนะคะล้วงแต่กระเป๋านะคะอ่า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 รับแขกหน่อย รับแขกหน่อยอ้วน <laughs> ดูนะคะ เด็กน้อยก็ไม่กลัวอ้วนอ้วนก็ไม่กลัวเด็กนะคะ เออ <laughs> โอ้ ทำตังหล่นอีกแล้ว <laughs> นี่อ้วนได้ติ๊บเยอะเลยนะคะ อ้วนได้พริกเขียวเยอะเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณตาคุณยายนะคะ ขอบคุณนักท่องเที่ยวนะคะ <laughs> อ้วนบอกเอามาครับ เอามาครับ เดี๋ยวผมเก็บ เออ นี่เก็บแล้วยื่นให้พ่อควานนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูเด็กอ้วนนะคะ มาฉีดยาวันนี้ก็ได้ค่ากล้วยกลับบ้านด้วยนะคะ วันนี้คุณหมอก็ฉีดนะคะ ก็มีน้องช้างหลายๆเชือกนะคะ ที่กำลังทยอยมากันนะคะ เป็นลานวัฒนธรรมจ้ะ เป็นลานแสดงใหญ่ เวลาแบบเขามีจัดงานใหญ่ๆสิเขาก็จะมาจัดกันอยู่นี่ อ่า action action หอชมวิวก็สวยมากนะคะ เด็กๆก็ไม่มีใครกลัวน้องเลยนะคะ <laughs> อืม ดูค่ะ ดูค่ะ แม่ๆค่ะ เด็กๆก็ไม่กลัวอ้วนเลยนะคะ อ้วนก็หยิบ หยิบกล้วยกินในย่ามอย่างเดียวเลย <laughs>
ปล่อยเอาไว้รอเขาเวลายางกลับบ้าน
ไปไป ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะคะ
โอ้เจ้าหน้าที่เป็นแม่นี่เจ้าหน้าที่ระดับสูงเป็นแม่ปฏิมา
จ้า นี่แหละเข้ามานี่
เพิ่นสิมาแสดงชุดนี้ล่ะเบิ่ง
<laughs>
ของผมสองปีแล้วคุณหมอยังไม่ได้ออกเลยนี่ว่าจะออกเดือนหน้านี่แหละ อะไร
กลับบ้านครับผมกลับบ้านครับ เออ เออ ไอ้น้องไว้ซื้อขนมน้ำ อ้วนไปแล้วนะครับ แม่ควานขับมอไซค์มานะคะเดี๋ยวจะ ขับมอไซค์ตามหลังอ้วนไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอชมวิวนะคะหรือหอชมดาวนะคะแต่ละคนเขาก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ อ้วนก็ไปแล้วนะคะหนู ตอนนี้นะคะ พ่อนุ่งนะคะก็พาอ้วนเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเลยนะครับที่มาให้กำลังใจอ้วนนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ้วนก็ไม่งอแงนะคะไม่กลัวเข็มด้วยนะคะมีสะดุ้งนะคะแค่นิดหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าครั้งแรกของอ้วนเลยนะคะที่โดนฉีดตูด ไปเย้ยไปเย้ยเก่งมากครับลูกเก่งมาก